วัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีนะครับของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมปี 2568 นะครับชาวราศีเมษนะครับในเดือนนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในรูปแบบจักรราศีนะครับทั้งหมด 12 ใบด้วยกันนะชาวราศีเมษนะครับให้ตั้งจิตตั้งสมาธิไปพร้อมๆกับการสับไพ่ของผมนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็น The Fool ตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งกดุมภะไพ่ขึ้นเป็น5เหรียญ ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งสหัชชะไพ่ขึ้นเป็น ราชินีถือเหรียญ ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งพันธุไพ่ขึ้นเป็น ราชาถือไม้ ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งปุตตะไพ่ขึ้นเป็น7เหรียญ ตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งอริไพ่ขึ้นเป็น4ไม้ ตำแหน่งที่7นะครับตำแหน่งปัตตนิไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือเหรียญ ตำแหน่งที่8นะครับ ตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็นเดอะซัน ตำแหน่งที่9นะครับตำแหน่งสุภะไพ่ขึ้นเป็น9ไม้ ตำแหน่งที่10นะครับตำแหน่งกัมมะไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วย ตำแหน่งที่11นะครับตำแหน่งลาภะไพ่ขึ้นเป็น1ไม้ ตำแหน่งที่12ตำแหน่งวินาศนะครับไพ่ขึ้นเป็น ราชินีถือดาบ สำหรับชาวราศีเมษนะครับในเดือนตุลานะ คือตัวตนเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Fool เนี่ยมีความชิล <laughs> มีความชิลระดับแบบ ไม่อยากคิดอะไรเยอะอะในเรื่องต่างๆที่ผ่านพ้นมาในเรื่องอดีตในเรื่องสิ่งที่ผ่านมาในเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นนะในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่มันเหมือนพยายามใช้ชีวิตอะ มากมากกว่าการที่ต้องไปอะไรกับใครเยอะแยะมากมายมากกว่านะแต่ก็ด้วยความเป็น The Fool อะก็ต้องระวังเหมือนกันนะเพราะว่า The Fool ทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังบางทีมีโอกาสที่จะตกเหวได้นะ ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่ก็ต้องใช้สติเยอะๆบางทีมันล่องมันลอยหน่อยบางทีมันก็ บางครั้งบางคราวคนเราไม่คิดอะไรเยอะมันก็ทำให้สะดุด กับระเบิดสะดุดล้มได้นะมันเป็นเรื่องของการที่เวลาทำอะไรก็ ต้องกลับมาหาตัวเองด้วยกลับมามีสติด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวปัญหามันจะเกิดกับเรื่องคนรอบข้างเรื่องคนนู้นคนนี้นั้นได้เหมือนกันนะครับในเรื่องตำแหน่งของสุภะนะครับตำแหน่งสุภะไพ่ขึ้นเป็น9ไม้นะครับคือมันเป็นการที่คุณมีความสุขการสะสางปัญหานะหรือมีความสุขกับการที่ไม่ต้องมาเจ็บปวดไม่ต้องมาแบกรับ มือมารับรู้ปัญหาของใครนะมันเหมือนการที่มันเหมือนอยากจะพักผ่อนเนี่ยมันเลยทำให้ตัวตนตัวคุณเห็นไหมอยากเป็น The Fool อะคือก็ไม่อยากจะคิดอะไรแล้วแต่ทั้งที่มันมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำเต็มไปหมดเลยนะดูสิเต็มไปหมดเลยไพ่ขึ้นเป็น8ไม้9ไม้นะคือมันมีเรื่องต้องคิดเยอะมันมีเรื่องต้องคิดมากนะหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบการที่ไม่ทำอะไรเลยอาจจะมีความสุขมากกว่าการที่ได้นอนบ้านโง่ๆสบายๆก็มีความสุขมากกว่าเนอะมันทุกอย่างทำได้ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่มันเป็นเหมือนการที่ทำด้วยความพอดีมากกว่าไม่ใช่ว่าไม่เอาอะไรเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะมันก็ทำให้เป็นการละเลยปัญหามากกว่านะครับ ในเรื่องของคนรอบข้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือเหรียญในตำแหน่งของซาชะเนี่ย ในเรื่องราชินีถือเหรียญเนี่ยบ่งบอกว่าคุณ ก็ค่อนข้างที่จะได้รับโอกาสกับผู้หลักผู้ใหญ่นะต้องบอกงี้เลยคนรอบข้างคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มาช่วยเหลือตัวคุณเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยเฝ้ามองคุณอยู่คือไพ่ขึ้นราชินีถือเหรียญคือการได้รับการเฝ้ามองนะจากผู้อยู่ที่เบื้องบนนะครับกับคนที่มีบทบาทกับตัวคุณเวลาคุณจะไปทำธุรกิจคุณไปทำอะไรกับใครในช่วงนี้ มันเป็นเหมือนการต้องดูการกระทำของตัวคุณด้วยบางทีถ้าหากคุณทำตัวชิลเกินไปนะเขาก็จะมองแค่ตัวคุณเป็นคนขี้เกียจไม่ทำอะไรเลยนะชอบหนีเที่ยวชอบไปนู่นไปนี่ไปนั่นระวังเหมือนกันในจุดนี้นะมันเหมือนคุณต้องสำรวมกายวาจาใจตัวเองให้ดีนะ มันเป็นเหมือนกันที่มันต้องสร้างโปรไฟล์ตัวคุณให้ดีด้วยนะบางทีมันเหมือนถูกแอบจับตามองจากผู้หลักผู้ใหญ่มันก็มีโอกาสที่คุณจะพลาดโอกาสต่างๆไปได้ด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะซึ่งตำแหน่งของอุปสรรคไพ่ยังขึ้นเป็นราชินีอยู่ไพ่ขึ้นเป็นราชินีดาบซึ่งราชินีดาบเนี่ยมันจะต่างจากราชินีถือเหรียญนะ คือราชินีถือเหรียญจะมีการเฝ้ามองนะเป็นการเฝ้ามองแต่พอราชินีถือดาบเนี่ย เห็นดาบไหมตรงเป๊ะ เป๊ะทุกระเบียบนิ้วนะเนี่ยในสิ่งที่คุณต้องระวังเนี่ยมันต้องระวังในเรื่องของความเป๊ะนะครับในเรื่องของคนรอบข้างหรือการทำอะไรแล้วที่ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมันมีโอกาสจะเกิดผลเสียกับตัวคุณด้วยนะครับหรือคุณเริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างในเดือนนี้ก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่อย่าที่จะละเลยต่อหน้าที่ตัวเองนะปัญหามันเกิดขึ้นเพราะว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ย หากมันไม่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับใครเนี่ยมันก็ดีไปแต่ถ้ามันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคนเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขามีปัญหาได้มันทำให้ปัญหามันเสียความสัมพันธ์มันเสีย การเสียงานเสียเงินเสียทองปัญหามันเกิดรอบด้านไปหมดดังนั้นปัญหามันก็จะเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ว่าเป็นการจัดการปัญหาแต่เป็นการสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นเนี่ยต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะความรักคนโสดเป็นอย่างไรนะครับคนโสดชาวราศีเมษในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการรอคอยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่มันเหมือน เฝ้ามองตัวเองด้วยนะการเป็นการตัดสินใจด้วยว่าจะเอาไงกับชีวิตความรักชีวิตอนาคตจะเอายังไงดีนะคือตำแหน่งของ รักครั้งใหม่ตำแหน่งปุตตะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น7เหรียญคือความเรื่องความเป็น7เหรียญเนี่ยมันเป็นการรอคอยนะแต่มันเป็นการรอคอยที่ต้องเลือกด้วยนะใครขึ้นเหรียญที่มันเหมือนคุณต้องเลือกไอ้การรอคอยมันเป็นการได้ มันเหมือนเป็นการได้เฝ้ามองบางสิ่งบางอย่างคือด้วยความเป็น7เหรียญเนี่ยถ้าเราสังเกตความ7เหรียญนะคือ7เหรียญเนี่ยเขามี ต้นไม้เห็นไหมแล้วก็ออกดอกออกผลเป็นเหรียญนะมันเป็นเหมือนการที่คุณปลูกต้นไม้นะมันก็มีการใส่ใจดูแลนะรดน้ำ รดน้ำรด ใส่ปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ต้นไม้งอกเงยงอกงามในเรื่องของความรักมันคือความที่มันต้องใส่ใจดูแลด้วยมันต้องเป็นการที่คุณต้อง เต็มที่กับทุกๆความสัมพันธ์หรือว่าใจตัวคุณต้องพร้อมที่จะดูแลใครสักคนก่อนถ้าใจคุณไม่พร้อมมันจะไปเริ่มต้นกับใครได้ถูกไหมดังนั้นในเรื่องของความรักมันเป็นความพร้อมมากกว่านะครับพร้อมที่จะเริ่มต้นพร้อมที่จะได้รักพร้อมที่จะ สร้างความสุขให้กับตัวคุณเองนะทุกๆอย่างมันก็เป็นเรื่องของใจดังนั้นนะครับในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะมีเกณฑ์พบรักเนี่ยอยู่ที่ 60% นะมีโอกาสมีคนเข้ามา แต่ใจตัวคุณต้องพร้อมที่จะเริ่มต้นด้วยไม่งั้นจะ เริ่มต้นได้ยากเหมือนกันนะ มาดูสำหรับคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะ คนมีคู่เนี่ยต้องบอกแบบนี้นะเรื่องของเจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้น The Fool เนี่ยคือบางทีคุณเหมือนมีความทุกข์กับเรื่องเงินกับเรื่องงานกับเรื่องชีวิตเยอะนะคือเจ้าชะตาเนี่ยมันมีเรื่องคิดเยอะแยะมากมายเพราะไพ่ขึ้นเป็นงานเป็นขึ้นแต่เงินอย่างเดียวเนี่ยถ้าดูสินะแถบที่ทั้งแถบดูสิมีเงินเงินงานเงินงานเนี่ยมันมีแต่แค่นี้มันคือแต่ว่าที่ทำไปอ่ะมันก็เหมือนแบบคุณก็อยากทำให้คู่อ่ะคุณก็อยากทำให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นอ่ะมันก็ไม่ได้ผิดหรอกแต่มันถ้าในหัวมันมีแต่เท่านี้มันก็เลยทำให้ต้องระวังเหมือนกันเพราะเวลาที่จะแบ่งปันให้กับคู่เนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปได้ถามว่าเขาเองเนี่ยเข้าใจคุณไหมคู่คุณเข้าใจคุณไหมไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือเหรียญจริงเขาเข้าใจนะเขาก็เฝ้ามองคุณอยู่เขาก็เชื่อมั่นในตัวคุณอยู่นะครับแต่ก็บางสิ่งบางอย่างถามว่าเขาก็อยากได้ในสิ่งที่เขาอยากได้ไหมมันก็มีเรื่องของเวลาเรื่องของการที่เขาก็นึกถึงอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยเนี่ยคือเขาก็นึกถึงอดีตในสิ่งที่มันเคยผ่านมาเคยไปท่องไปเที่ยวร่วมกันไปนู่นไปนี่ไปสร้างความสุขคือเขาก็โหยหาเรื่องราวเก่าๆเหมือนกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรื่องของมีเกณฑ์ความรักหวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ 60% นะ มันต้องสร้างขวัญและพลังใจเพิ่มขึ้นถึงแม้ยังรักกันอยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องให้อยู่หยุดอยู่แค่นี้ไม่ดีหรอกนะต้องสานสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรสำหรับคนที่กำลังหางานในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการที่มันใช้ความคิดเยอะ ใช้ความคิดหรือเป็นการหาโอกาสให้กับตัวเองด้วยนะครับในตำแหน่งของกัมมะในไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยนะ6ถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือการจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นโอกาสที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งไพ่มาทั้งคิงทั้งควีนนะบอกเลยมาทั้งคิงทั้งควีนเห็นไหมและการได้โอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่มันเป็นในจุดที่คุณเองเนี่ยต้องใช้ศักยภาพอย่าทำตัวชิลอย่างเดียวนะมาเป็นในเรื่องของการที่มันต้อง ขวนขวายหรือการที่จะต้องไปเริ่มลงมือลงแรงทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่การลงมือลงแรงหรือการทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องเกิดจากอะไรมันต้องเกิดจากการที่คุณต้องหาความรู้เพิ่มเติมด้วยไม่ใช่ว่าไปแบบโล่งๆไปแบบไม่รู้อะไรเลยไม่ได้นะไม่งั้นมีโอกาสผิดพลาดได้ด้วยดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการได้งานเนี่ยอยู่ที่ 60% นะโอกาสได้งานมีแต่ก็ต้องทำให้มากขึ้นพัฒนาให้ตัวเองให้ดีขึ้นก็จะดีกว่านะครับ มาดูเรื่องของคนมีงานดีกว่านะเราจะดูทั้งคนทำงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเรื่องของคนทำงานประจำเนี่ย ในช่วงนี้เป็นช่วงของการที่มันต้องพิสูจน์หลายๆอย่างนะให้คนรอบข้างเห็นหรือคนทำงานประจำในช่วงนี้มันเหมือนต้องเอาใจหัวหน้างานหน่อยหรือหัวหน้างานค่อนข้างมีความเยอะ <laughs> เยอะเรื่องนะมีความเป๊ะเป๊ะในเอกสารเป๊ะในการกระทำนะบางทีมันเหมือนต้องทำงานอุตรุดอะทำงานเหนื่อยทำให้คุณรู้สึกแบบ ฉันอยากจะหยุดสัก10วันอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีวันหยุดเพิ่มเป็น3วันอะไรแบบเนี้ยบางคนแบบ บางคนแบบเอ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะลากเลื่อนเหลือเกินในช่วงนี้มันค่อนข้างเหนื่อยหนักเหมือนกันในเรื่องของการงานแต่ก็ไม่ใช่ว่าผ่านไปไม่ได้ผ่านไม่ได้นะมันเป็นจุดที่คุณเองเนี่ยต้อง ใช้เวลานะแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่อย่างน้อยๆเนี่ยทำอะไรผู้หลักผู้ใหญ่ก็เห็นคุณอยู่แล้วนะเพื่อนคนรอบข้างสองคนรอบข้างก็คอยช่วยเหลือตัวคุณอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยซึ่งในตำแหน่งของกัมมะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยเนี่ยบ่งบอกเรื่องของการที่ได้รับโอกาสดีๆนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับโอกาสหุ้นส่วนหรือได้แบ่งสัดปันส่วนจากหุ้นต่างๆหรือการลงทุนในบางอย่างเนี่ยมันต้องมีคนมาหุ้นกับคุณเนี่ยเราจะเกิดความมั่นคงไปขึ้นอัศวินถือเหรียญในตำแหน่งของปัตตานีเนี่ยคือหุ้นส่วนคุณดีหรือคุณจะลงหุ้นในบางอย่างในช่วงนี้มันเป็นช่วงเจริญงอกงามไพ่ในตำแหน่งของปุตตะกันที่จะเกิดบางสิ่งบางอย่างไพ่ขึ้น7เหรียญเนี่ยคือการลงทุนใช่ไหมไพ่ขึ้น7เหรียญการลงทุนแล้วมันได้ผลลัพธ์ผลกำไรถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่จะได้รับโอกาสในเรื่องของงานนะ แล้วเนี่ยในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะมีเกณฑ์งานเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 70% นะถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยในเดือนนี้แต่ก็คุ้มค่ากับอนาคตคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณลงมือลงแรงนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับ การเงินเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของ5เหรียญนะในตำแหน่งของกระดุมพระ ในเรื่องเงินเนี่ยมันมีเรื่องของรายจ่ายเยอะต้องแบบนี้นะรายจ่ายมากับ การไพ่ขึ้นเป็น The Fool เนี่ยคือมันใช้โดยไม่รู้ตัว <laughs> ใช้ตามใจนะมันหมดไปกับเรื่องเป็นเรื่องหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมนะหมดไปกับเครื่องสำอางถ้าเป็นผู้หญิงนะ หรือหมดไปกับการไปดูหนังฟังเพลงหมดไปกับเรื่องเป็นเรื่องซะเยอะที่ต้องระวังดีเพราะว่ามันเหมือนสบายตอนนี้แต่ลำบากสิ้นเดือน <laughs> มันก็ไม่ดีถูกไหมในเรื่องการเงินก็ต้องดูแลให้ดีดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์เงินไม่ขาดมือนะอยู่ที่ 60% นะคือมันเป็นเหมือนการที่คุณทำอย่างไรในปัจจุบันมากกว่าเพราะว่าความลำบากมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภโชคลาภเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะ ในเรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้นเป็นในตำแหน่งของลาภะไพ่ขึ้นเป็น1ไม้นะ1ไม้โอกาสโชคลาภมีและโชคลาภมากับ คนที่อายุเยอะกว่ามากับผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเป็นเรื่องของหวยตัวเลขเนี่ยมันเหมือนต้องเขาหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาหาคนเฒ่าคนแก่นะหรือว่าถ้าใครไปซื้อหวยนะต้องซื้อกับคนที่แบบ คนชราหน่อยเป็นคนที่พิการหน่อยมันจะทำให้ คุณมีโชคมากขึ้นเหมือนเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือคนน่ะนะมันก็ยิ่งทำให้คุณมีโชคมากขึ้นนั้นเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์รับเงินก้อนอยู่ที่ 70% นะครับ เรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรนะช่วงนี้สุขภาพนะระวังเรื่องเกี่ยวกับสะดุดล้มเล็กๆน้อยๆนะเวลาทำอะไรก็ตั้งสติตัวเองให้ดีรวมไปถึงป่วยนะเล็กๆน้อยๆจากสภาพอากาศนะลมฟ้าอากาศแดดมากไปฝนมากไปหนาวมากไปเนี่ยมันทำให้ร่างกายของคุณนะมันเหมือน ไม่ค่อยกระปรี้กระเปร่าหรือว่าป่วยง่าย นะก็ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสรุปในเดือนตุลาคมนี้นะชาวราศีเมษเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพรามวามน ไพ่ขึ้นเป็นหนักหน่วง ไพ่ขึ้นเป็นจี้กงนะครับ ในเรื่องของพลังงานเดือนนี้มันเป็นเดือนการที่คุณเจออะไรเยอะแยะมากมายจนทำให้คุณรู้สึกมันหนักหน่วงซะเหลือเกินนะในเรื่องใจนะแล้วก็ในเรื่องใจเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันต้องก้าวข้ามนะทุกๆความกลัวไปให้ได้ก้าวข้ามในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเป็นความทุกข์ก้าวข้ามสิ่งที่มันรู้สึกแย่ทั้งเรื่องคนทั้งเรื่องหัวหน้างานทั้งเรื่องชีวิตต่างๆถึงแม้จิตใจตัวคุณมันอยากจะไม่อยากจะสนใจอะไรแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้นะทุกอย่างต้องมีความพอดีในตัวของมันและคุณจะผ่านความหนักหน่วงตรงนี้ไปได้แต่มันไม่ใช่การที่คุณละเลยหรือไม่ทำอะไรเลยเพราะว่าในสุดท้ายไพ่ขึ้นเป็นจี้กงเนี่ยคือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขใช้ชีวิตอย่าง ให้คุณมองทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของการที่มันสามารถแก้ได้ปรับได้บางอย่างเครียดไปทุกไปก็ควรปล่อยวางบ้างเพื่อที่จะสร้างพลังงานจิตใจตัวเองให้ดีขึ้นรวมไปถึงให้คุณเนี่ยไปไหว้จี้กงนะที่วัดจี้จิงเกาะนะให้ท่านปกปักรักษาประทานพรความสำเร็จในทุกเรื่องในทุกอย่างและปล่อยวางเรื่องความทุกข์และพบความสุขได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ